สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเปผ้าร่มลายทหารนะครับ ครับผมมาดูด้านในมีอะไรบ้างครับ แกะออกมา จากซองนะครับ แกะออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ กางออกมาสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเป็นผ้าแบบนี้ครับอีกฝั่งก็จะเป็นมุ้ง ครับผมในด้านนี้จะมีปลายเชือกทั้งสองนะครับ รวบปลายเชือกมาครับดึงผ้าเปเข้ามาด้วยกันครับผม ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับผม ดูข้างในผ้าเปนะครับ จะมีซิป มีมุ้งแล้วก็มี ชั้นใน เป็นผ้าร่มนะครับ อย่างหนานะครับผมต่อไปก็มาผูกใส่ต้นไม้ครับด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ก็ ดึง มาดูด้านในก็จะมีซิปนะครับ ซิปสามารถดูได้ทั้งสองด้านนะครับ ซ้ายไปขวาได้ครับ ขวามาซ้ายได้ครับ เปจะมีสองชั้นนะครับผม ด้านนอกครับ เป็นลายทหาร ด้านในก็จะประกอบด้วยผ้าร่มอีกชั้นหนึ่งนะครับผม อย่างหนาครับ ครับ จากนั้นเรามากางมุ้งนะครับ ดึงมุ้งครับ ทางร้านจะแถมเชือกไปให้ด้วยนะครับผม ครับ แล้วก็ ม้วนไปใส่อีกด้านหนึ่ง ดึงพอประมาณนะครับ มัดทั้งสองด้านนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการกางเปครับ ต่อไปเราจะเข้าไปนอนดูนะครับ รูดซิปครับเปิดมุ้งได้นะ เปิดให้สุดนะครับ จากนั้นครับ ครับผม รูดซิปปิดนะครับกันยุงครับผม จากด้านในนะฮะ ปิดให้สุดครับ นอนสบายครับผ้าหนาครับ ยุงแทงไม่ได้ครับ